สำหรับดวงดาวที่โคจรโยกย้ายราศีในเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ดวงแรกคือดาวพระศุกร์จะโคจรโยกย้ายราศีในวันเสาร์ที่ เก้า พฤศจิกายน เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาที ดาวพระศุกร์นั้นนะครับจะโคจรเข้าสู่ราศีธนูได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรในคำกรเขากล่าวว่ามหาจักรปักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง ช่างผาดโผนหนักหนาหน้ายำเกรงยศพริ้งเพลงจึงมีให้ดีใจหมายถึงว่าเกิดสภาพบุกบันฟันฝ่าต่อสู้มีความเหนื่อยยากแต่สุดท้ายก็สำเร็จนะครับได้มาแต่เหนื่อยก่อนแต่สำเร็จทีหลังนะครับดาวพระศุกร์ก็ถือว่ามีตำแหน่งในราศีธนู ในขณะเดียวกันดาวพระอาทิตย์ก็โคจรนะครับ ในวันที่ สิบหก หรือวันเสาร์ที่ สิบหก พฤศจิกายนเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบแปดนาทีดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ราศีพิจิก อันเป็นเรือนบ้านของดาวพระอังคาร ในเดือนพฤศจิกายนนี้มีดวงดาวโยกย้ายเพียงสองดวงดาวหรือสองราศีเท่านั้นนะครับย่อมส่งผลต่อ สิบสอง ลัคนาราศี ดังต่อไปนี้เชิญติดตามรับชมกันได้ในคลิปเลยนะครับ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีตุลนะครับชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้เนี่ยโอ้โหเรื่องของเงินทองถือว่าเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีนะครับเขาบอกมีโอกาสต่อยอดในช่องทางทำมาหากินเอาเงินไปลงทุนต่อยอดเพิ่มเติมเอาเงินลงทุนในกิจการรวมไปถึงโอกาสที่จะนำเงินไปลงทุนเรื่องของหุ้นผมว่ามีโอกาสทิศทางที่ดีแต่ว่าลงทุนในช่วงนี้เนี่ยนะครับในเดือนนี้โอกาสต้องเป็นเรื่องของปัจจัยสี่นะครับแต่ถ้าเกิดจะลงทุนในเรื่องของเช่นลงทุนหุ้นโซลาร์เซลล์อะไรอย่างนี้ผมว่า อาจจะไม่ค่อย ดีเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าลงในเรื่องของสาธารณูปโภคพื้นฐานอสังหาหรือลงทุนในเรื่องของอาหารการกินเนี่ยเอออย่างเงี้ยผมว่าเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีในเรื่องของความรักเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าโอกาสประสบพบเจอคนรักจากการทำงานหรือว่าคนรักมาช่วยงานหรือหุ้นส่วนของคุณเนี่ยจากเดิมที่เขาไม่ค่อยมีเวลาในช่วงนี้มีโอกาสที่จะมีเวลาว่างมาช่วยดูธุรกิจมาช่วยดูเรื่องของการเจรจาต่อยอดเรื่องของตรงไหนที่มีจุดผิดพลาดตรงไหนที่คอยนะครับที่ต้องมีการแก้ไขหุ้นส่วนหรือคนรักอาจจะเข้ามาร่วมดูร่วมแก้เนื่องจากมันมีปัญหาแล้วลงมาร่วมด้วยช่วยกันอย่างนี้เป็นไปได้แต่จุดที่ต้องระวังคือเรื่องของบริวารไอ้ตรงนี้ที่อยู่มานานรู้มากนะครับ อันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึง เราก็คอยคุมคอยคุมคอยเช็คกันให้ดีอาจจะส่งผลไม่ค่อยถูกอกถูกใจกันสักเท่าไหร่หนึ่งก็มีช่วงมุมนั้นมุมหนึ่งนะครับในเรื่องของ ต่อมานะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณจะลงทุนอ่าถ้าเกิดคุณจะลงทุนในช่วงนี้เนี่ยสามารถลงทุนได้นะครับไม่ใช่ลงทุนไม่ได้แต่ว่า ไม่ควรเป็นเจ้าของคนเดียวจะต้องมี หุ้นส่วนหน่อยหนึ่งอย่างน้อย สองถึงสาม คนกำลังดีกับดวงชะตากำลังเหมาะสมหรือบอกว่าจะมากกว่านั้นเพราะกระจายความเสี่ยง ลงทุนระดับมหาโปรเจกต์เมกะโปรเจกต์หุ้นเดียวไม่ได้ลงทุนสัก สามสี่ หุ้นอาจารย์ผมว่าน้อยไป ห้าหก ได้ไหมก็ได้เหมือนกันไม่มีปัญหานะครับแต่อย่างน้อยต้องสามคน สองถึงสาม คนขึ้นไปอย่างนี้ก็โอเคนะครับเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ค่อนข้างจะดีแต่ว่าต้องระมัดระวังอยู่เรื่องนึงนั่นคือเขาบอกผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยกันอยู่หรือว่าไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ยอาจจะล้มหมอนนอนเสื่อนิดนึงมีจุดหนึ่งที่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับในเรื่องของ การเงินการทองเนี่ยเด่นพิเศษคือเขาบอกดาวพระเกตุโคจรมาที่ราศีกดุมภะหรือเรือนการเงินของคุณคุณมีโอกาสสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยในเรื่องของเงินเงินทองทองของดวงชะตาของท่าน นั่นก็แปลว่าคุณอาจจะขอ นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ในเรื่องของเงินเงินทองทองคุณจะไปขอคนจีนก็ขอไฉสิงเอี้ยคน ไทยก็ขอพระศิวลีพระกัจจยนะปู่ฤาษีปัญจโภคทรัพย์อย่างนี้ก็ได้เป็นต้นแล้วแต่คุณจะนับถือคุณนับถือที่ไหนคุณก็ไปขอที่นั่นแต่อย่าลืมนะครับพอขอแล้วเนี่ย ต้องบอกให้ชัดเจนนะครับเช่นขอให้ได้เงินจำนวนเท่านี้เช่นหนึ่ง หนึ่งร้อยบาทในระยะเวลาสามเดือน อย่างนี้เป็นต้นพอครบสามเดือนแล้วคุณจะทำอะไรให้อย่างนี้เป็นต้นอย่างนี้เป็นไปได้นะครับหรือว่าคุณอาจจะเอขอให้ เงินที่กำลังหวังก้อนนี้เขาบอกว่าจะให้คำตอบภายในครึ่งเดือนนี้คุณก็บอกเออถ้าเกิดเงินนี้ ที่ได้ภายในครึ่งเดือนตามที่เขาพูดจริงรายได้ส่วนหนึ่งจะนำมาเช่นสร้างโบสถ์วิหารเจดีย์มาร่วมกฐินเพราะช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงของหน้ากฐินซึ่งกฐินเนี่ยอย่าได้มองข้ามนะครับ ในหนึ่งปีสิบสองเดือนเนี่ย กฐินมีอานิสงส์หนึ่งเดือนตั้งแต่วันออกพรรษาถึงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองนั่นแปลว่าหนึ่งเดือนเนี่ยในสิบสองเดือนในหนึ่งเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ อานิสงส์ใหญ่บุญใหญ่ที่สุดกฐินหนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียวนะครับพระป่าทำเมื่อไหร่ก็ได้แต่กฐินมีเพียงหนึ่งเดียวของเดือนเดียวในหนึ่งปีด้วยซ้ำคุณก็อาจจะขอแบบนี้ก็ได้หลวงพ่ออย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดได้นะครับผมบนอันนี้ไว้ผมขออันนี้ไว้ถ้าได้ภายในระยะเวลานี้ เดี๋ยวผมจะมาร่วมกฐินผมมาร่วมบุญร่วม ในการ สร้างเช่นเห็นวัดกำลังชำรุดทรุดโทรม เมรุเผาศพหรือว่าเรื่องของโบสถ์วิหารเจดีย์ซื้อที่ดินถวายวัดคุณก็ร่วมกับเขาไปเป็นอานิสงส์กฐินกฐินสามัคคีอะไรก็ได้แล้วแต่พอได้มาคุณต้องรีบทำนะเพราะว่าในโลกวิญญาณสัจจะสำคัญที่สุดนะครับคุณพูดยังไงต้องทำอย่างนั้น ไอ้วันที่เขาให้ได้แล้วคุณผิดสัญญาเขาก็เอาคุณคืนได้นะมันก็สองคมแต่ถ้าคุณรับปากแล้วคุณทำไอ้อย่างเงี้ยผมว่าดีเผลอๆขอร้อยได้ล้านเอาเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ สำหรับคนที่ เป็นทิศทางอย่างนั้นและในช่วงเวลานี้เนี่ย ดาวพระพุธโคจรร่วมกับพระเกศ นะครับที่พบเงินเงินทองทองสวดมงสวดมนต์เผลอๆจะเป็นโอกาสดีเพราะได้ เปล่งวาจานะครับที่เป็นอันเป็นมงคลคุณอาจจะสวดมนต์เรื่องของ ชินบัญชรก็แล้วแต่นะครับก็มีโอกาสที่จะทำให้เร่งผลบุญให้มันมาเร็วขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่พื้นฐานของดวงชะตาแต่ละคนด้วยเดี๋ยวหลายคนบอกเอ๊ะอาจารย์มันไม่เห็นจะดีอย่างที่บอกอันนี้แน่นอนนะครับมันเป็นมุมกว้างของสิบสองราศีมันย่อมที่จะ เป็นไปไม่ได้ที่จะดีทุกคนหรือหลายทุกคนแต่อันนี้เป็นมุมเชิง กว้างมุมประจักษ์นะครับ และก็เป็นบทสรุปสำหรับท่านที่เกิดในลัคนา ราศีตุลในเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ